งูของเราต่อไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ งานก่อสร้างก็มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีงานอะไรที่สามารถเอามาให้เพื่อนๆรับชมได้วายาก็จะพามันร้อนมากนะคะ เราก็ต้องเพิ่มพัดลมนะคะ หรือเพิ่มงูสีส้มนี้เข้าไปนะคะ ใครที่ไม่เคยเห็นงูใน สถานประกอบการนะ มันร้อนมากนะคะ เราก็ต้องเพิ่มพัดลมนะคะ หรือเพิ่มงูสีส้มนี้เข้าไปนะคะ ใครที่ไม่เคยเห็นงูใน สถานประกอบการนะคะ ของมันก็แล้วแต่เรายืดนะคะ เราสั่งมานะคะ จะให้ท่อเรายาวขนาดไหนนะคะแต่เราจะดึงแล้วก็เราสั่งมานะคะ ขนาดเท่าไหร่นะคะ ก็มีความยาวไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งด้านบนนะคะใบพัดนะคะ แล้วก็มาจุดที่เราปล่อยลมนะคะ ก็จะมีลมแรงนะคะ ลองเอามือไปอังๆดูนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ระยะบางทีเรายังก็เอ๊ะเหมือนงูหรือเปล่ามาชมนะคะ ใครไม่เคยเห็นก็ลองมาดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยาวของมันก็แล้วแต่เรายืดนะคะ เราสั่งมานะคะ จะให้ท่อเรายาวขนาดไหนนะคะ แต่งูตัวนี้สามารถเพิ่ม ความเย็นให้กับเรานะคะ เพิ่มอากาศให้กับเรา เพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยนะคะ ถ้าจุดไหนนะคะ เป็นที่งูของเราต่อไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ งานก่อสร้างก็มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีงานอะไรที่สามารถเอามาให้เพื่อนๆรับชมได้วายาก็จะพาแต่คล้ายๆนะคะ แต่มันให้ความเย็นได้นะคะ เพื่อนๆก็ลองเข้ามาดูนะคะ อันนี้เป็นบางคนไม่เคยเห็นนะคะ ถ้าเด็กๆเห็นน่าจะชอบนะคะแต่คล้ายๆนะคะ แต่มันให้ความเย็นได้นะคะ เพื่อนๆก็ลองเข้ามาดูนะคะ อันนี้เป็นบางคนไม่เคยเห็นนะคะ ถ้าเด็กๆเห็นน่าจะชอบนะคะ ยาวของมันก็แล้วแต่เรายืดนะคะ เราสั่งมานะคะ จะให้ท่อเรายาวขนาดไหนนะคะแล้วก็เลยพามานำเสนอนะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบไหมแต่ว่าก็ดูเพลินๆไปค่ะยาก็มีมาเสนอเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ ความยาวนะคะ ด้านปลายท่อก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ให้เห็นว่า มันการทำงานของเขาเป็นยังไงนะคะ ลมสะดวกไหมนะคะ ความปลอดภัยนะคะในขณะทำงานนะคะนี่ก็ ปลายท่อจุดที่เราปล่อยลมนะคะก็จะมีลมแรงนะคะลองเอามือไปอังๆดูนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ระยะบางทีเรายังก็เอ๊ะเหมือนงูหรือเปล่าเราจะดึงแล้วก็เราสั่งมานะคะขนาดเท่าไหร่นะคะก็มีความยาวไปเรื่อยๆนะคะทั้งด้านบนนะคะใบพัดนะคะแล้วก็มาค่ะ แต่งูตัวนี้สามารถเพิ่ม ความเย็นให้กับเรานะคะเพิ่มอากาศให้กับเราเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยนะคะถ้าจุดไหนนะคะเป็นที่แต่เราจะดึงแล้วก็เราสั่งมานะคะขนาดเท่าไหร่นะคะก็มีความยาวไปเรื่อยๆนะคะทั้งด้านบนนะคะใบพัดนะคะแล้วก็มาท่านใดนะคะที่ไม่เคยเห็นก็ลองมารับชมดูนะคะ ดูเพลินๆไปนะคะ ก็มีความยาวแล้วแต่ขนาดนะคะที่เราสั่งมานะคะพัดลมตัวนี้ แต่งูตัวนี้สามารถเพิ่ม ความเย็นให้กับเรานะคะเพิ่มอากาศให้กับเราเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยนะคะถ้าจุดไหนนะคะเป็นที่ ยาวของมันก็แล้วแต่เรายืดนะคะเราสั่งมานะคะจะให้ท่อเรายาวขนาดไหนนะนี้นะคะก็จะสามารถเพิ่มนะคะเพิ่มความเย็นให้กับ จุดที่เราทำงานอยู่นะคะถ้ามันมี อากาศน้อยหรือว่าในสายงานก่อสร้างนะคะเรามาชมงูตัวนี้นะคะมีความยาวนะคะแล้วแต่งูของเราต่อไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะงานก่อสร้างก็มีประมาณนี้นะคะเดี๋ยวถ้ามีงานอะไรที่สามารถเอามาให้เพื่อนๆรับชมได้ออยก็จะพางูของเราต่อไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะงานก่อสร้างก็มีประมาณนี้นะคะเดี๋ยวถ้ามีงานอะไรที่สามารถเอามาให้เพื่อนๆรับชมได้ออยก็จะพาท่านใดนะคะที่ไม่เคยเห็นก็ลองมารับชมดูนะคะ ดูเพลินๆไปนะคะ ก็มีความยาวแล้วแต่ขนาดนะคะที่เราสั่งมานะคะพัดลมตัวนี้นะคะด้านปลายท่อก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะให้เห็นว่า มันการทำงานของเขาเป็นยังไงนะคะลมสะดวกไหมนะคะ ก็เรื่องความปลอดภัยแล้วก็ต้องเช็คสายไฟให้เรียบร้อยนะคะการต่อนะคะจุดเชื่อมต่อเราดีไหมนะคะเพื่อให้เกิดว่ามันร้อนมากนะคะเราก็ต้องเพิ่มพัดลมนะคะหรือเพิ่มงูสีส้มนี้เข้าไปนะคะใครที่ไม่เคยเห็นงูใน สถานประกอบการนะคะในสายงานก่อสร้างนะคะเรามาชมงูตัวนี้นะคะมีความยาวนะคะแล้วแต่ความปลอดภัยนะคะในขณะทำงานนะคะ นี่ก็ ปลายท่อ มันร้อนมากนะคะเราก็ต้องเพิ่มพัดลมนะคะหรือเพิ่มงูสีส้มนี้เข้าไปนะคะใครที่ไม่เคยเห็นงูใน สถานประกอบการนะ งูของเราต่อไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ งานก่อสร้างก็มีประมาณนี้นะคะเดี๋ยวถ้ามีงานอะไรที่สามารถเอามาให้เพื่อนๆรับชมได้ออยาก็จะพาแต่คล้ายๆนะคะ แต่มันให้ความเย็นได้นะคะ เพื่อนๆก็ลองเข้ามาดูนะคะ อันนี้เป็นบางคนไม่เคยเห็นนะคะ ถ้าเด็กๆเห็นน่าจะชอบนะคะ จุดที่เราปล่อยลมนะคะ ก็จะมีลมแรงนะคะ ลองเอามือไปอังๆดูนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ระยะบางทีเรายังก็เอ๊ะเหมือนงูหรือเปล่าท่านใดนะคะ ที่ไม่เคยเห็นก็ลองมารับชมดูนะคะ ดูเพลินๆไปนะคะ ก็มีความยาวแล้วแต่ขนาดนะคะที่เราสั่งมานะคะ พัดลมตัวนี้จุดที่เราปล่อยลมนะคะ ก็จะมีลมแรงนะคะ ลองเอามือไปอังๆดูนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ระยะบางทีเรายังก็เอ๊ะเหมือนงูหรือเปล่า แต่งูตัวนี้สามารถเพิ่ม ความเย็นให้กับเรานะคะ เพิ่มอากาศให้กับเรา เพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยนะคะ ถ้าจุดไหนนะคะเป็นที่ มันร้อนมากนะคะ เราก็ต้องเพิ่มพัดลมนะคะ หรือเพิ่มงูสีส้มนี้เข้าไปนะคะ ใครที่ไม่เคยเห็นงูใน สถานประกอบการนะ คะ แต่งูตัวนี้สามารถเพิ่ม ความเย็นให้กับเรานะคะ เพิ่มอากาศให้กับเรา เพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยนะคะ ถ้าจุดไหนนะคะเป็นที่ สวัสดีค่ะ วันนี้อรยาก็พามาชมพัดลมระบายอากาศนะคะ เป็นงูนะคะ งูในงานก่อสร้างนะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้อรยาก็พามาชมพัดลมระบายอากาศนะคะ เป็นงูนะคะ งูในงานก่อสร้างนะคะ เพื่อนๆแต่คล้ายๆนะคะ แต่มันให้ความเย็นได้นะคะ เพื่อนๆก็ลองเข้ามาดูนะคะ อันนี้เป็นบางคนไม่เคยเห็นนะคะ ถ้าเด็กๆเห็นน่าจะชอบนะคะ แต่งูตัวนี้สามารถเพิ่ม ความเย็นให้กับเรานะคะ เพิ่มอากาศให้กับเรา เพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยนะคะ ถ้าจุดไหนนะคะ เป็นที่ยาวของมันก็แล้วแต่เรายืดนะคะ เราสั่งมานะคะ จะให้ท่อเรายาวขนาดไหนนะคะ ด้านปลายท่อก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ให้เห็นว่า มันการทำงานของเขาเป็นยังไงนะคะ ลมสะดวกไหมนะคะ มันร้อนมากนะคะ เราก็ต้องเพิ่มพัดลมนะคะ หรือเพิ่มงูสีส้มนี้เข้าไปนะคะ ใครที่ไม่เคยเห็นงูใน สถานประกอบการนะคะ ในสายงานก่อสร้างนะคะ ลองมาชมงูตัวนี้นะคะ มีความยาวนะคะ แล้วแต่ สวัสดีค่ะ วันนี้อรยาก็พามาชมพัดลมระบายอากาศนะคะ เป็นงูนะคะ งูในงานก่อสร้างนะคะ เพื่อนๆงูของเราต่อไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ งานก่อสร้างก็มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีงานอะไรที่สามารถเอามาให้เพื่อนๆรับชมได้ออยาก็จะพาเราจะดึงแล้วก็เราสั่งมานะคะ ขนาดเท่าไหร่นะคะ ก็มีความยาวไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งด้านบนนะคะใบพัดนะคะ แล้วก็มาค่ะ แต่งูตัวนี้สามารถเพิ่ม ความเย็นให้กับเรานะคะ เพิ่มอากาศให้กับเรา เพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยนะคะ ถ้าจุดไหนนะคะ เป็นที่อาคารในสายงานก่อสร้างนะคะ เรามาชมงูตัวนี้นะคะ มีความยาวนะคะ แล้วแต่นี้นะคะก็จะสามารถเพิ่มนะคะ เพิ่มความเย็นให้กับ จุดที่เราทำงานอยู่นะคะ ถ้ามันมี อากาศน้อยหรือว่ามันร้อนมากนะคะ เราก็ต้องเพิ่มพัดลมนะคะ หรือเพิ่มงูสีส้มนี้เข้าไปนะคะ ใครที่ไม่เคยเห็นงูใน สถานประกอบการนะท่านใดนะคะ ที่ไม่เคยเห็นก็ลองมารับชมดูนะคะ ดูเพลินๆไปนะคะ ก็มีความยาวแล้วแต่ขนาดนะคะ ที่เราสั่งมานะคะ พัดลมตัวยาวของมันก็แล้วแต่เรายืดนะคะ เราสั่งมานะคะ จะให้ท่อเรายาวขนาดไหนนะคะ มันร้อนมากนะคะ เราก็ต้องเพิ่มพัดลมนะคะ หรือเพิ่มงูสีส้มนี้เข้าไปนะคะ ใครที่ไม่เคยเห็นงูใน สถานประกอบการนะท่านใดนะคะ ที่ไม่เคยเห็นก็ลองมารับชมดูนะคะ ดูเพลินๆไปนะคะ ก็มีความยาวแล้วแต่ขนาดนะคะ ที่เราสั่งมานะคะ พัดลมตัวนี้ท่านใดนะคะ ที่ไม่เคยเห็นก็ลองมารับชมดูนะคะ ดูเพลินๆไปนะคะ ก็มีความยาวแล้วแต่ขนาดนะคะ ที่เราสั่งมานะคะ พัดลมตัวนี้ค่ะในสายงานก่อสร้างนะคะ ลองมาชมงูตัวนี้นะคะมี